สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนมิถุนายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมเป็นธาตุลมนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยได้ The Emperor เป็นผู้ชายสูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ถึงขั้นวัยชรานะคะ มีอำนาจบารมี รู้ทุกอย่างผ่านโลกมาเยอะ ไม่ธรรมดาแน่นอน อยู่มานานขนาดนี้รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหางเลยทีเดียวนะคะ ปรับตัวเก่ง ฉลาดทันคน มีวัฒนธรรมประเพณีเป็นของตนเอง ได้รับการไว้วางใจจากคนรอบข้างค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากดูเป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นผู้อาวุโสในสถานที่ตรงนั้น ใช้ความสามารถเฉพาะตนเนี่ยจนเติบโตด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆนะคะ อันนี้ร่ำรวยชอบวางแผน มองและประเมินสถานการณ์เก่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมามันหินหินทั้งนั้นเลยนะคะ เจอของยากเลยล่ะ ไม่ได้เจอของง่ายๆเลย จริงๆคุณผ่านขั้นตอนบทพิสูจน์ความลำบากยากเย็นแสนเข็ญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะคะ มันหนักสาหัสมากๆเลย ไม่ใช่ทุกคนจะผ่านได้นะ คุณน่าจะรักษาสิ่งที่ประเสริฐนั้นไว้ ไม่น่าหลงผิด เห็นแก่เงินแก่ทองหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จนทำให้ตนนั้นน่ะลืมสิ่งที่ควรยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพราะสิ่งที่ตามมาคือหมดบารมี หมดความศรัทธาในตัวบุคคล เพราะว่าถูกแทนที่ด้วยความงมงายอย่างไร้เหตุผล ทำให้สิ่งที่ตนเคยยึดถืออย่างเคร่งครัดมาแต่ก่อน ที่จะมาเป็นผู้มากบารมีในวันนี้นั้น เกิดความเปล่าประโยชน์ แล้ว The Emperor ในราศีกุมคลิปเนี้ยก็รู้ตัวอย่างรวดเร็วว่าชีวิตกำลังจะวุ่นวาย ในเนี้ยไม่มีเรื่องของกฎหมายเลยนะคะ มีแต่เรื่องของกฎแห่งกรรมล้วนๆที่จะต้องได้รับเฉพาะบุคคลนั้นๆนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเนี่ยได้สี่ไม้เท้า นั่งไม่ติดแล้วล่ะค่ะ เวลาเนี้ยก็ไพ่คลิปเนี้ยเป็นคนฉลาดแกมโกงนี่คะ ประโยชน์กับคุณงามความดีเนี่ยเอาเข้าตัว แต่ความชั่วเนี่ยโยนให้คนอื่น เรื่องความมั่นคงมากระทบกับตัวตนเต็มๆเลย ความมั่นคงก็อย่างเช่นว่าการงาน การเงิน บ้าน รถที่ดิน สินทรัพย์ต่างๆ ทรัพย์สมบัติต่างๆ สิ่งที่จับต้องได้ และสร้างความมั่งคั่ง ความมั่นคงให้กับชีวิตซึ่งยังไม่เสร็จสิ้น ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ แต่เรื่องนี้คุณไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย พร้อมเพรียงกันอย่างสามัคคีเลยทีเดียวล่ะค่ะ ใครๆก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยทั้งนั้นล่ะค่ะ เรื่องของเงิน เรื่องของผลประโยชน์เนี่ย บอกเถอะค่ะ แต่ถ้าเรื่องของกฎหมายหรือเรื่องของอะไรรู้สึกจะเข้าเนื้อเนี่ย ก็จะวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางเลยนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าเงินร้อนหรือเงินเย็นนะคะ สิ่งที่คาดหวังเป็น The World นะคะ ขอเลื่อนเวลาบางอย่าง ยืดเวลาออกไปก่อน จริงๆมีผู้คนมากมายหลายด้านยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ คุณน่าจะดีใจนะคะ ที่มีคนเนี่ยมีน้ำใจมาเยอะมาก คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อย แต่คุณเนี่ยกลับรู้สึกว่ามือของคนเหล่านั้นเนี่ยแหละ จะทำให้คุณเนี่ยพบกับอุปสรรค ถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้การบริหารการจัดการหรือสิ่งที่คุณกังวลได้ถูกเปิดเผยทุกด้านแน่จากที่หวังว่าจะประสบความสำเร็จมันจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะสิคะ ชักจะสับสน งงงวย ไม่แน่ใจ ได้กลิ่นผิดปกติแล้ว มันมีเงาสะท้อนหลายด้านจากสิ่งที่คุณทำไปแล้ว ทุกด้านโดนจับตาหมด ก็ถ้าคุณโกหก คุณก็จะตกม้าตายในที่สุดนะคะ นี่แหละค่ะ สุดท้ายมันไม่มีใครใหญ่เกินกรรมนะคะ เราต้องบอกก่อนไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดมันไม่มิดหรอก ยังไงมันก็มีกลิ่นอยู่ดีนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยได้เก้าเหรียญ The Emperor ในราศีกุมคลิปนี้เป็นคนโสด ยังไม่มีคู่เป็นตัวเป็นตน อยู่โสดจนถึงวัยชรา เขาอาจจะไม่ถูกใจใครก็ได้นะคะ เพราะต้องมีเหตุผลที่จำเป็นถึงต้องครองตัวเป็นโสด มาถึงปัจจุบันนี้ ถึงโสดแต่คนก็เข้าหาไม่หยุดนะคะ แล้วก็ได้รับสินน้ำใจด้วยที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยพึงพอใจปลื้มปิติมาตลอดเลย มันช่างรื่นรมจริงๆอะชีวิตเนี้ยสดชื่น แล้วก็พึ่งตนเองได้ ใช้ชีวิตธรรมดาแต่มีสมบัติมากไม่อวดรวย ชีวิตและทรัพย์สินมั่นคงปลอดภัย ชีวิตมีความสุข สะดวกสบาย ไม่เดือดเนื้อร้อนใจสิ่งใดๆทั้งสิ้น แต่ตอนเนี้ยเริ่มเดือดร้อนแล้วนะคะ บอกไว้ก่อนเลย อดีตที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยได้อัศวินไม้ เกิดอาการบุ่มบาม ใจร้อน ขาดความอดทน ขาดความยับยั้งชั่งใจ เวลาทำสิ่งต่างๆแสดงพฤติกรรมจู่โจมอย่างฉับพลัน เพราะถูกใจมาก ตื่นเต้นมาก ร่าเริงมาก จิตใจอบอ้อมอารี พร้อมบุก พร้อมรุย ไม่เคยนึกถึงผลกระทบที่จะตามมา อาจจะคิดไม่ทัน หรือไม่ทันคิด เร็วๆนี้ก็เลยเป็น The Fool นะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้ The Fool มา จะมีการฟื้นฝอยหาตะเข็บเรื่องเก่าๆที่ทำความดีมา มีอะไรบ้าง เรื่องเก่าๆที่ทำไม่ดี มีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะนานโขแค่ไหน แปดไม้เท้าเนี่ยทำงานกันละเอียดยิบเลยนะคะ มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดี ไม่ว่าจะหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายยักย้ายถ่ายเทใดๆ ไม่สามารถหลุดลอดไปได้นะคะ เขาจัดสรรแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบคนละส่วนแล้วคนติดร่างแหเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นแถวแถวเรียงเรียงกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ เห็นเส้นสายหลักและเส้นสายรองชัดเจนมากๆ เร็วๆเนี่ยจะมีคนหน้าแตกแน่นอนนะคะ คนที่ถือไม้แห่งความสำเร็จเนี่ยคือคนที่ถือไม้ ล่อสายฟ้านะคะเรื่องโกหกทั้งหมดจะถูกเปิดเผยปลาเนี่ยไม่ได้ติดล่างแหนะคะงานนี้เพราะว่าปลาเนี่ยอยู่ในน้ำไม่ได้อยู่บนบกทุกอย่างมันฉายแสงไปที่ต้นตอของการกระทำให้เกิดความเสื่อมศรัทธารวมทั้งขโยงของเส้นสายทั้งหมดที่ไม่ธรรมดานั่นแหละค่ะความจริงเนี่ยจะปรากฏแน่นอนนะคะเดี๋ยวก็รู้ค่ะว่าใครนรกใครสวรรค์หากมีปัญญาแล้วไม่ช่วยชี้ให้คนอื่นตื่นจากความงมงายโดยใช้ปัญญาเป็นที่ตั้งโทษย่อมหนักกว่าผู้ที่ไม่รู้เสียอีกเล่ห์กลต่างๆไม่สามารถปกปิดความจริงได้สุดท้ายเนี่ยความจริงก็จะเปิดเผยในที่สุดแล้วก็ลาบเป็นหน้ากองเพราะแพ้ภัยตนเองไงคะ ปัญหาที่อยากจะแก้ไขเนี่ยหนึ่งถ้วย อย่าแก้ไขอารมณ์กระดิกระดาการไม่ควบคุมอารมณ์หรือคำพูดความรู้สึกที่เบิกบานความสดชื่นอารมณ์ใหม่ๆความรักใหม่ๆสิ่งที่พบเจอใหม่ๆสิ่งของหรือทรัพย์สมบัติบางอย่างที่ให้หรือได้รับโดยเสน่หาอยากจะยักย้ายถ่ายเทปรับให้เหมาะสมจากการที่มีสิ่งมีชีวิตคอยคาบผลประโยชน์ที่ออกมาจากถ้วยนี้ไม่เคยขาดสายเลยก็คาบกันหางสะบัดกันเลยล่ะค่ะอ่อนน้อมด้วยนะอุดมสมบูรณ์มีลวดลายสวยงามดำเนินการภายใต้ความร่มเย็นชุ่มฉ่ำมีคำปลอบประโลมดีๆนะคะ แนวทางแก้ไขเนี่ยอัศวินถ้วยเจ้าเล่ห์ไม่เบาเลยนะคะเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายเยอะแยะมากมายลูกเล่นนี้แพรวพราวเลยแต่เข้าตัวหมดเลยนะคะงานนี้ทำสิ่งใดที่ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์หลอกลวงโดยใช้ความสงสารความสะเทือนใจการเห็นพ้องต้องกันเข้าข้างกันเยอะๆไว้ก็อย่างที่บอกละค่ะพังราบเป็นหน้ากลองไปเลยนะคะแก้ไขกับแก้ตัวเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะคะใช้อารมณ์ความรู้สึกนำหน้าขณะนี้จึงได้เห็นแล้วว่าไม่เหมาะสมมีสติอยู่กับตัวตลอดตัวตนคุณเนี่ยเป็น The Emperor ธรรมะธรรมโมคนปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิระดับคลื่นสมองเนี่ยเขาจะเป็นเว็บที่ไม่เหมือนคนอื่นทั่วไปแต่เอาเถอะค่ะวิถีใครวิถีมันสิ่งที่คิดอยู่ในใจเนี่ยราชาถ้วยจริงๆนี่คุณเชี่ยวชาญในด้านของการให้ความรู้นะคะเป็นคนใจกว้างแต่เกิดอาการหลงผิดคิดเข้าข้างตนเองจากความเจริญที่ตนมีใช้ความเจริญทางวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยไปในทางที่งมงายซึ่งผู้ที่เจริญแล้วจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ทำเราต้องพิจารณาตนเองว่าเราเนี่ยเป็นเพียงกาฝากหรือว่าเราเป็นต้นไม้ใหญ่ให้กาฝากได้อาศัยก็นั่งตกใจไปก่อนนะคะบทสรุปเนี่ยคือแปดไม้เท้ามีความก้าวหน้าของแต่ละด้านที่แตกแขนงเคลื่อนที่ออกไปอย่างเห็นได้ชัดทุกอย่างเนี่ยดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันแล้วจะมีพลเมืองดีเนี่ยทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะจะเกิดผลดีหรือผลเสียด้านไหนจะเด่นกว่ากันรับรองคุณจะได้ประหลาดใจแน่นอนค่ะและได้ซึ้งในรสพระธรรมอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะทองแท้ไม่แพ้ไฟนะคะแต่ถ้าแพ้ไฟก็เป็นแค่จิ้งจอกสังคมก็เท่านั้นเองค่ะคำใดถ้าไม่สุภาพเนี่ยเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับรัฐาโลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ